โอ้ยเสียงดังเหลือเกินโอ้โหเกมทุกคนเกมเสียงดังมากโอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวขอเปิดคลิปก่อนก็หวัดดีนะครับทุกคนคือในอีก map นึงอ่ะของไอโซแลงอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนผมเล่นไปประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบหกวันนะครับผมได้เยอะสุดก็คือ สองจุดห้า เอ็ม นะทุกคนก็เลยลองย้ายเกมมาเล่นดูนะครับผมเผื่อผมที่จะโชคดีมั่งนะเพราะว่า Robux มันค่อนข้างที่จะถูกนะครับทุกคนสามารถซื้อได้ด้วยสิบหก Robux นะทุกคนผมซื้อมาแล้วเป็นถุงมือคู่นะครับผมลด speed เอ่อ cooldown อยู่ยี่สิบวินะทุกคนแล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโชคมั้งนะครับผมแล้วก็ถุงมืออันนึงทุกคนลบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown นะครับผมแล้วก็ walk speed อะไรสักอย่างนี่แหละซึ่ง เราจะโชคดีตอนไหนทุกคน เอ๋แต่ทำไมมัน roll ช้าจังเลยเราต้อง roll ห้าร้อยครั้งก่อนใช่ไหมเราถึงจะ quick roll ได้ฉะนั้น ขอสำรวจก่อนทุกคน โอ้ย เชี่ยยิ่งใหญ่อลังการหนึ่งใน หกพันหกร้อยหกสิบหก หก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  ล้านเลยเฮียขี้โม <laughs> มันจะโมอะไรขนาดนั้นเลยวะทุกคนทำไมตัวเลขมันมหาศาลเหลือเกิน อันนี้หนึ่งในห้าหมื่นเงียบโอ้โหถ้าไม่บอกนึกว่าหลอดซีนอน แสงมันแยงเข้าไปในตาส่วนไอ้ตัวนี้โอ้โหเชี่ยแม่งโคตรเท่เลยทุกคนหนึ่งในแปดแสน Ring of Fire นะครับผมวงแหวนแห่งไฟแล้วก็หนึ่งในแสนห้าอันนั้นโอ้โห เชี่ยหนึ่งในสามล้านทุกคนโอ้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เออหนึ่งในสองล้านหนึ่งในหนึ่งแสนว่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันมีร้านค้าเหมือนอีกเกมหรือเปล่านะซึ่ง ไอ้ร้านค้าอยู่ไหนวะ โอ้ยไอ้เหี้ยเดินหาตั้งนานทุกคน ร้านค้าที่ทำก็คือตรงนี้ครับ อ๋อนี่คือร้านค้าอะไรวะทุกคนถุงมือ เชี่ยมั่วนะคือ มันไม่มีบอก status อะไรเลยเลยว่าเรา ควรใส่อะไรยังไงทุกคนคือค่อนข้างที่จะมั่วนะครับผมเดี๋ยวผมลองเล่นดูไหมทุกคนสักชั่วโมงหนึ่งนะครับผมแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรมานะเชี่ยหนึ่งในสี่ล้านไม่เห็นสวยเลยทุกคนแต่ทุกอย่างมันเหมือนในอีกอีกเกมมากเลยอะ แต่มันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนนะเนาะเนี่ยอย่างเช่นไอ I am the storm อะ เฮ้ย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 โอ้โหสองพันสองว่ะโอเค เฮ้ยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเราสุ่มมาหนึ่งร้อยสามสิบสองครั้งว่ะทุกคน เราก็ได้มาเป็น สองพันสองร้อย นะครับผมถ้าในอีกแมปแมปหนึ่งนะทุกคน เล่นประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะถึงจะได้อันนี้มา โอ้ยโอเคคือเดี๋ยวผมจะ เก็บเงินไหมทุกคนอ่ะนี่ไงซื้อได้แล้วคือผมอยากจะซื้อไอ้นี่เว้ยนี่ cooldown ทุกคน ฟึบนี่เราจะได้แบบ หมุนไวๆนะครับผม แล้วโอกาสที่จะออกของดีโอ้ยนี่ไงได้แจ็คพอต แล้วแจ็คพอตมันทำอะไรได้มั่งอ่ะ ขออนุญาตสอดส่องทุกคน แจ็คพอตทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างครับทุกคน โอ้ยไอ้พวกนี้น่าจะหายากพอสมควรเนาะ มันถึงทำไม่ได้เนี่ย อันเดิมเปล่า โอ้ย เดียโบรทุกคนหนึ่งในพันครับ แต่มันก็น้อยกว่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้หนึ่งในสองพัน เอ๋สักครู่สักครู่เพื่อนสักครู่ ทุกคน แต่เอฟเฟกต์มัน มันดีกว่านะ มันดีกว่าอีก map นี่ครับผม เออ เอฟเฟกต์มันก็ดูดี ไอเดียโบในอีก map นี่น่าจะมีแค่แสงสว่างเฉยๆปะ ทุกคนดูไอ้ดูไอ้นี่ดิ แม่งได้หนึ่งแสนแม่งยืน act รอบ map เลยอะ ไอสัตว์อย่าให้กูได้หนึ่งในพันล้านแล้วกันแค่นั้นแหละ ถ้ากูได้หนึ่งในพันล้านกูนี่ เอาออกไปโชว์ยันเกมอื่นอะ <laughs> ทำได้ที่ไหนมันทำไม่ได้ โอ้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน พันล้านหนึ่งในสอง billion วะทุกคน ไม่สวยเลยอะ ไอหนึ่งในแสนยังดูสวยกว่าอีก คิโม อะไรเอ่ย อะไร โอ้ยหนึ่งในหนึ่งแสน solar flare โอ้ย มันเฟี้ยวเหลือเกินทุกคน มามามาอีก มาอีก เอา โอ้โห ทุกคนได้คนเดียวเลยในเซิร์ฟของเราดูครับ คือเราสุ่มไปประมาณ หนึ่งพัน ครั้งเองนะทุกคน เราได้หนึ่งในห้าแสนแล้วก็หนึ่งในหนึ่งแสนครับ เฮ้ย เกมนี้มันดีอย่างงี้นี่เองทุกคน เกมไม่เกลือนะ เฮ้ย เฮ้ย มาอีก มาอีก มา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 ไอ้น้อง ขอดาวแตกครับ โอ้ สเกลหนึ่งในสามหมื่นทุกคนไม่ใช่หนึ่งในแสน อุ้ยแต่เรามีหางว่ะ อ่ะก็ได้ก็ได้เซาซีจัง <laughs> เฮ้ย ไม่ขี้เละไม่ขี้เละนี่ครับผม ได้อยู่ได้อยู่ เอแต่ อันนี้น่าจะเท่อยู่นะทุกคน solar flare อ๋อ เรากดคลิกแล้วมันใส่ให้เลยว่ะ เฮ้ย มันดูสะดวกนะอันเนี้ย แตกอีกแล้ว สีชมพู ปึ๊บ หนึ่งในหมื่นสองว่ะทุกคน สมายแต่เป็นแบบ heart eye ครับ อันนี้น่าจะเป็น skin rare นะทุกคน ใช่ไหมโอ้ย ดาวแตกอีกแล้วทุกคนดูชื่อเราครับ <laughs> ในเซิร์ฟมันมีแต่ชื่อเราอะทุกคนทั้งที่เราอยู่กันแป๊บเดียว นี่ผมสุ่มไปประมาณห้านาทีนะทุกคนจาก หนึ่งพัน ขึ้นเป็น สามพัน โคตรจะเร็วเลย เร็วแรงทะลุจริงๆทุกคน โอ้ยสุดยอดโหแต่หนึ่งในเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าล้านเออชิคิโม เฮ้ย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  exotic ออกครับ แล้วก็เมื่อกี้เราได้ปลาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยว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 ทุกคนเมื่อกี้เราได้ปลาเนี่ย เป็น skin หนึ่ง มันไม่มีบอกตัวเลขครับ น่าจะเป็นของ rare นะ เฮ้ย ใช่อ่ะ เริ่มมาเรื่อยๆเลยทุกคนนี่เราจะ skip ทุกครั้ง <laughs> ที่เราได้ของดี โอ้ โอ้ยของดีจะจัดเลยอ่ะ น่าจะแบบ หายากนะ แต่ เราเรายังทำถุงมือไม่ได้สักอันเลยครับทุกคนดูดิ ผมไม่อยากใส่ไอ้นี่เข้าไปอ่ะ เพราะมันมีคำว่า fish แต่ทุกคน คือ เราจะทำถุงมือได้ตอนไหน นี่ทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ cooldown debuff สองทุกคน เราจะเอ่อลบสิบ cooldown time นะครับผม ในห้านาทีนะ ผมก็เลยลองซื้อหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกอัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยออกเร็วขนาดนี้หนึ่งในล้านหนึ่งในล้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ ห้ามซ้ำเพื่อนห้ามซ้ำ เฮ้ย เชี่ยทุกคนหนึ่งในแปดแสนโอเค โอ้ยทุกคนดูเราสุ่มตอนนี้ครับ <laughs> เฮ้ยมาอีกมาอีกมาอีก หนึ่งในเท่าไหร่หนึ่งในเท่าไหร่ ฟึบ ได้ป่าอันเดิมมาว่ะทุกคนทุกคนดูตัวเลข โอ้ยขึ้นไวมากเฮ้ยมามา <laughs> มารัวๆมารัวๆมารัวๆ โอ้โหหนึ่งในห้าหมื่นนะครับผม โอ้โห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  รัวมากทุกคน ดูครับเฮ้ยเฮ้ยมาอีกมาอีกน่าจะเป็นไอ้นั่นแน่เลยว่ะ ไอไอไอ smile heart love อะไรสักอย่าง นั่นไง heart eye นะครับผมเฮ้ย ไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวผมตั้งไว้สักหมื่นหนึ่งไหม เนี่ยทุกคนดูเงินผมครับผมมีอยู่ สี่พันแปดร้อยสามสิบแปด บาทนะครับผมแล้วก็ผมตั้งตรงนี้ไว้เป็น หนึ่งแสน หนึ่งแสน แล้วก็ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำอะไร ม่วนๆหนุกๆเอาไหมแล้วผมจะเอาเงินทั้งห้า พอซีของผมนะทุกคน ฟึบ รู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรคือผมจะซื้อถุงมืออันนี้ก็ได้เนี่ยคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เอาเราจะต้องการความสนุกครับทุกคน ทุกคนดูเลขขวาบนครับ <laughs> ทุกคนดูเลขขวาบน <laughs> ทุกคนดูซ้ายล่างเอ้ยดูขวาล่าง แล้วดูเงินของเราครับ ทุกคนดูขวาบน เออ เราซื้ออีกทุกคนขวาล่างดูขวาล่าง แล้วเราซื้ออีก เราซื้อจนเงินหมด เงินหมด เงินหมด สามแถวสี่แถวทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะได้อะไร ไม่สคริปต์นะทุกคน รอยัลแตกหนึ่งครับทุกคนเราได้แปดแสนมาแล้วแปดแสนสองอันเอามาทำไมก็ไม่รู้ โอ้โหนอกจากแปดแสนจะมีล้านหนึ่งแตกปะเนี่ยคือเราได้รอยัลมาประมาณ สองสาม อันแล้ว Royal แตกสาม ถามจริง จริงปะเนี่ย Royal แตกสามเหรอ อ้าว มันแตกแค่อันเดียว เนี่ยมันแตก มันแตกแค่สองอันทุกคน โอ้ย หนึ่งแสนอันใหม่มาแล้วครับ แล้วเป็นอันเดิมด้วย โอ้ยแต่พันจัดทุกคน ตอนนี้สองหมื่นสี่แล้ว <laughs> ตอนนี้เราสองหมื่นสี่สุ่มเร็วมาก โคตรเร็ว แต่เราไม่มีโชคเลย เราไม่ได้ทำถุงมือ เฮ้ย ห้าแสนแตกทุกคน กาแล็กซี่เข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะสนุกอะไรขนาดนั้นวะ อย่าบอกนะว่ากูเผลอลบกาแล็กซี่ไป น่าจะใช่ทุกคนผมเผลอ <laughs> สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกูลบกาแล็กซี่ทิ้ง ชิบหายเลี้ยวทุกคน ผมเผลอลบกาแล็กซี่แล้วผม save ไอ้นี่ไว้อ่ะ เนี่ย ไอ้ pearl อะไรเนี่ย โอ้โหหนึ่งในหนึ่งแสนไปแล้ว หนึ่งในห้าแสนกู กาแล็กซี่แล้วมันหล่อเท่ด้วยจริงๆ เฮ้ย หนึ่งในสองแสน โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนึ่งในสองแสนแตก โอเค ห้ามลบเพื่อน ห้ามลบ อืม ขออนุญาต save ไว้ Emergency save หนึ่งในหนึ่งแสนแตกครับ Persona โอ้ย แต่ผมเสียดาย Galaxy อ่ะ Galaxy สวย และสุดท้ายครับทุกคน เราได้มาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เราได้ Extreme มาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาสรุปดีกว่าทุกคน ตอนนี้ปาไป สามหมื่นหกพัน แล้วอ่ะทุกคน โอ้โห <laughs> เราได้ Persona มาสองนะครับผม Royal มาสองนะครับทุกคน แล้วก็ Galaxy ไม่มาอีกเลยนะ แล้วก็ Solar Flare เราได้มาสามนะครับผมก็ มันนะทุกคน แมปนี้ค่อนข้างที่จะมันนะครับผมใครที่อยากเล่นก็แมปชื่ออะไรไม่รู้อะไปลองหาเล่นดูนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ